ถอนต้นองุ่นพี่น้อง ถอนต้นองุ่นพี่น้องถอนต้นองุ่น ถอนเลย ดึง ดึง เออ ออกไปแล้วพี่น้อง ถอนต้นองุ่น เป็นกองเลย ถอนออกเริ่มปลูกใหม่พี่น้อง ใครจะมาเอาฟงเอาฟืนมาได้นี่พี่น้อง มันอยู่หลายปีแล้วถอนทิ้งปลูกใหม่พี่น้องเนี่ย รถไถดึงเอารถไถคันนี้ดึงเอา ปลูกเชือกดึง ถอนออกเป็นต้นเลยพี่น้อง ถอนไม่เยอะหรอก พันธุ์ที่ว่าลูกแดงๆอะไร เล็บกบก็เรียกเล็บกบ ถอนทิ้งหมดเลย เอาไปทำฐานได้อย่างดีพี่น้องฐานดีดีฐานองุ่น เต็มเลย5 ร่อง ฝั่งนู้นไม่ได้เลยปีหน้าถอนอีกฝั่งนู้น ปีนั้นก็ถอนตัวนี้ปลูกใหม่พี่น้อง <laughs> นี่แหละ <laughs> การถอนต้นองุ่นรากองุ่น รถไถดึงเอาเลย ถอนรากถอนโคนเลย ดึงอย่างเดียวเลย ถอนเสร็จก็จะได้ยกขึ้นรถเอาไปทิ้งเลยพี่น้องนี่ ใส่รถไถเอาไปทิ้ง ถอนกองไว้เต็มเลยใครจะมาฟืนมาเนี่ย เอาไปทำฐานเนี่ย กองเต็มเลย มีต้นใหญ่นี่เป็นฐานอย่างดีเลยเนี่ย ต้นนี้ก็หลายปีอยู่นี่เป็น10 ปีนั่นแหละ ต้นแต่ละต้น10 ปีขึ้นนะ นี่ก็แดดใจอีก ถอนเสร็จก็จะได้ยกขึ้นรถ เอาออกจาก ป่าองุ่น นี่บนภูเขาพี่น้อง นี่ระบบน้ำเขาพี่น้องอย่างดีเลย ที่เก็บน้ำ มีปุ๋ยด้วยปุ๋ยน้ำ เป็นปุ๋ยน้ำ รถไถลากเอา นี่เป็นเพอนี่ เอารัดแล้วก็ดึงออก ส่วนฟืนมาทิ้งพี่น้อง <laughs> เขาทานขายเราพี่น้องเอ้ย เต็มรถเลย เอาไปทิ้ง เอากองไว้ตรงนี้เลย นี่สวนพริกของตัวเอง แดดจ้าเลย แดดจ้าเลยน้อง เมื่อกี้ก็เจอกระต่ายตัวหนึ่ง นี่ทำมาเองที่กลางโต อันนี้อยู่ข้างนอก เอาแล้ว ไม่มีเครื่องทำให้น้องต้องพลิก เอาออกให้น้อง เต็มรถเลยพี่น้อง รถเท่าไหร่ รถละ200หรือ500ของฟรีพี่น้องมากดเอาเลยพี่น้องก็ทำทานเนี่ย เอาไปทำทานไปทำทานเนี่ยเต็มรถเลยเนี่ย
ให้มาคนเอาพี่น้องเลย
อย่าได้มากดเอาเด้อเนี่ยเต็มรถเลยเนี่ย
เอาทานอยู่บ้านเฮาพุ่นละ
ถอนออกให้แล้วมากองให้แล้วเนี่ย เป็นถ่านอย่างดีเลยเนี่ย ตอนนี้ทำการเอาลงแล้วครับพี่น้อง เสานี้จะล้มไหมล่ะ ตั้งเสาไว้แล้ว
เอาใจ
เอาแล้วครับรายการเสาล้มแล้วครับ ได้วิธีแล้วครับ นี่พี่น้องจะเอาสลิงขึงไว้ จะดึงลง ต้นองุ่นโลพิงพันนี้ราคาไม่ดี ได้ปบลูกแดงๆที่ตัดทิ้งปีนี้นะพี่น้อง แดดจ้ามากเลยแดดเนาะ แดดดี เอาเลยไทยแลนด์สู้ๆดึงเลยพี่น้องดึงดึงดึง โอ้ย ไป อันนี้ไปเอาเลย ดึงเลยพี่น้อง นี่เจ้า สุดยอดพี่น้อง ตัวละ200 300ขายหมดพี่น้องนี่ เต็มรถเลย ถ่านพี่น้องทำถ่านนะ ไปแล้วเต็มรถแล้วไปแล้ว นี่ออกตะเกียงเลย ไปล่องใหม่แล้วกัน ไปแล้ว สันไปนู่นเลยสัน
ฮะ
ไปอยู่หัวร่องหมดแล้ว
ไปเอาพุ่นลงมาปะ
เพราะว่าอันนี้ผู้ชายจะวิ่งเลยไปอย่างนี้เลยนะ เต็มเลย หมดไปแล้ว2ร่อง เหลือ3ร่องกันนี่ นั่นนะ ไม่เหลือซาก นี่น่าทานอย่างดีเลยเนี่ยเนาะ เนี่ย
เอาไปไอเอ็น
ทำถ่านอย่างดีเลยเนี่ย
เอาเตาถ่านบ้านเขาเนาะ
ถ่านมันทนด้วยนะถ่านตัวนี้เนาะ
มันกล้า
ใช่มันคล้ายๆว่า
มันแข็งอ่ะ
อยู่ได้นานด้วยนะมันเป็นเถาวัลย์เนาะ อยู่ได้นาน ถ้าเป็นถ่านบ้านเรานี่แป๊บเดียวแหละ <laughs> ย่างไก่ก็ไม่สุก ไอ้ตัวนี้โหอยู่ได้นานเลยนะ
อันนี้ไปเฮ็ด ย่างไก่ย่างป่าบ้านเขาก็ดีนะ
ใช่
ทาน
ถ่านดี ถ่านทนด้วยเนี่ย เป็นถ่านทุกกิ่งเลยเนาะ กิ่งเล็กกิ่งใหญ่เป็นถ่านหมดเลย มาถอนออก3 คน <laughs> ถอนเสร็จโขนออกไปกองไว้นู้นกองเป็นภูเขา
งานหนักๆว่ามาเฮ็ดซอยกันดิ
วันนั้นไอ้ป่าข้างๆก็ทำ3 คนนี่ทำป่าข้างๆกับชัย ทำ3 คนกับชัย
เนี่ยมันเรื่องง่ายๆง่ายๆเนี่ยเฮ็ดนำกันดีนะ
แยกใช่ไหม
งานหนักๆวิ่งเมื่อยนี่โอ้ ที่มาเฮ็ดซอยกัน
ร้อนร้อนร้อนพี่น้องอากาศ แดดจ้าเลย
มื้อนี้ก็บ่มีลมแฮงแดดอย่างเดียว
ตอนร้อนๆตอนอากาศหนาวๆเถ้าแก่ก็ให้มาทำเนี่ย ตอนร้อนๆมาถอนนี่เหงื่อก็ออกโอ้โหสุดยอด เดี๋ยวปีหน้าป่านี่ก็เลือกแล้วเนี่ย ป่าซานนี่ก็เลือกปีหน้า <laughs> ปีหน้ารื้อออกป่าหนึ่งพี่น้อง ปลูกใหม่ทดแทนอีกฝั่งนั้น2 ปีที่แล้วรื้อออกแล้วก็ปลูกใหม่แล้ว อันนี้ก็จะต้องแกจะพลิกมาปลูกเนี่ย ไม่ปล่อยทิ้งไว้ ถอนออกโล่งแล้วไม่มีอะไรละ รากมันก็ลงไม่ลึกหรอกรากมันแค่นี้เอง องุ่นราคามันไม่ดีก็เลยรื้อ หาพันธุ์ใหม่มาปลูก